สวัสดีฮะทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะฮะว่าทำไมอยู่ดีตุ๊กตาหมีกลายมาเป็นคนได้เนี่ยเพราะในละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะฮะจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายกว่านี้อีกนะไม่ว่าเป็นเรื่องพี่ณัฐเรื่องของครอบครัวแล้วก็ปมปริศนาต่างๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานั่งโม้อะไรอยู่คนเดียวคุณสาริน วันนี้เรามายึดหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิงหนึ่งวันไง
อืม
เลิกเล่นเป็นเต้าหู้และสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันดีกว่า
สวัสดีครับผมอินสารินครับ
สวัสดีครับผมจ๊อบ ธัชพลครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยตีหัวเข้าบ้านแน่นอนเพราะจะได้เห็นซิกแพคล่ำๆของอิน และการพบเจอกันครั้งแรกของเต้าหู้กับพี่ณัฐนะครับที่ไม่ธรรมดาแน่นอน
ถ้าอยากดูแล้วไม่ต้องรอช้ารีบไปดู Scoop เบื้องหลังที่พวกเรามาฝากกันเลยดีกว่าครับและเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
A Love Story might be an illness without any miracle เรื่องรักอาจนับเป็นความป่วยไข้ที่ไม่มีปาฏิหาริย์แต่ถ้าในชีวิตจริงมันเกิดขึ้นมาล่ะพวกคุณจะเชื่อหรือไม่ เพราะครั้งนี้ผู้จัดมากฝีมือป้าแจ๋วยุทธนา ขอเสิร์ฟละครเหนือธรรมชาติสุดฟิน เรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ละครวายเรื่องแรกของช่องสาม จับสองพระเอกหน้าหวานอินสารินและจ๊อบธัชพล มาสร้างมวลความสุขแฝงเรื่องราวในครอบครัว จัดเต็มทุกอารมณ์สุขเศร้าดราม่าผสมครบรสลงตัว โดยเฉพาะ episode แรกๆที่อินจ๊อบถึงกับเอ่ยปากว่าสนุกมันแบบตีหัวเข้าบ้านแน่นอน โดยให้จับตาดูฉากที่ตุ๊กตาเต้าหู้กลายเป็นคน ที่แฟนๆจะได้เห็นซิกแพคและหุ่นแซ่บๆของหนุ่มอิน พร้อม ซี จี ปังๆแน่นอนค่ะ
เป็นเรื่องแรกจริงๆที่ถอดหมดตัวครับเหลือแค่นิดเดียวนั่นเอง
ว่าลอนจอน
ก็ยากนะครับถ่ายกันครึ่งวันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะต้องแบบเอาให้เนียนแล้วก็รับหลายมุมก็จะแบบโป๊มากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมครึ่งเช้า
อีกหนึ่งฉากที่ไม่ธรรมดาก็การเจอกันครั้งแรกระหว่างพี่ณัฐและเต้าหู้ที่ไม่ได้นุ่มนวลชวนฝันเพราะวิ่งไล่กันอุตลุดเบื้องหลังถึงขั้นเหงื่อท่วมตัวโดยเฉพาะหนุ่มอินค่ะ
นะวิ่งมาราธอน
เราอะวิ่งด้วยไหม
วิ่ง วิ่งเหนื่อยเลยนะนอกจากมันไม่วิ่งแล้วขับรถตามขับรถแบบกะว่าถ้าจมแล้วเบรกไม่ทันแน่นอนตายแน่นอนอ่ะ
เท้าเป็นไงบ้างอะยังเฉยๆอยู่ไหม
เฉยอยู่ดูนี่ดูนี่ มีคำในใจอยู่เป็นล้านคำตอนรับเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยก็คิดว่าแบบ คงอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่แบบบนเตียงนุ่มนิ่ม
ว่าบอลิวูด
สนุกนะสนุกนะก็วิ่งเยอะเยอะมากครับผม
สนุก เยอะเขาว่าวิ่งเยอะผมยังมีรถไง
เออสบายอะ
ก็แบบบึ้นบึ้นลองดีใช่ไหมวิ่งบ้างขึ้นรถบ้างแต่นี่วิ่งยาว
แล้ววิ่งเท้าเปล่าด้วย
เท้าเปล่า
แล้ววิ่งสี่คูณร้อย
ตอนนั้นเท้าดำแค่ไหน
ทุกวันนี้เท้ายังเป็นแผลอยู่เลยเพราะว่าเราวิ่งเท้าเปล่าวิ่งเยอะมากอะแล้วเขาขับรถแล้วขับด้วยความเร็วจริงแล้วผมก็วิ่งด้วยความเร็วจริง
คุณเลย
ผมก็เลยต้องวิ่งเยอะๆอันนั้นเป็นอุบัติเหตุผมเข้าโค้งแล้วผมก็พลาดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปเตะรถผม อ๋อลื่นลื่น
ไม่ได้ตกใจ
ไม่ได้จงใจ
ไม่ได้จงใจ
ไม่ต้องใส่ฟุตเทจ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เริ่มตอนแรกห้ามพลาดเตรียมตกหลุมรักกับปาฏิหาริย์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นในคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์เตรียมสร้างความแตกต่างให้กับหน้าจอช่องสามด้วยการเป็นละครวายเรื่องแรกที่ช่องผลิตเองนะคะแต่นอกจากนี้ละครเรื่องนี้จะมีความแตกต่างหลากหลายอะไรอีกบ้างไปขยี้จากป้าแจ๋วผู้จัดและผู้กำกับร่วมรวมทั้งคุณปราบเจ้าของบทประพันธ์กันค่ะ
ใจฉันที่ปิดไว้ด้วยความจริงจากหัวใจไม่ต้องมีกุญแจอะไรใดๆก็ปลดล็อก
ณพศเนี้ยเนาะ เด็กๆต่างๆเขาก็เรียกร้องหาความเสมอภาคเราก็เลยตั้งเป้าที่จะนำเสนอเรื่องเหล่านี้จริงๆในนิยายอ่ะก็มีเขียนไว้แล้วแอบสอดแทรกความคิดเห็นของตัวละครที่มีมีเกี่ยวกับบ้านเมืองของเราหรือมีเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว อย่างเงี้ยลงไปในนั้นด้วยหรือการสมรสเท่าเทียมเนี่ยเราเราเรามีอยู่ในนั้นด้วยพี่ณัฐก็จะเป็นเด็กที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดใหม่อะไรแบบเนี้ยเต้าหู้ก็เป็นคนที่อยู่กลางๆที่แบบว่าเข้าใจคนเก่าแล้วก็เข้าใจคนใหม่ด้วยหาทางที่จะทำให้คนเก่าและคนใหม่นั้นน่ะอยู่ร่วมกันได้อย่างอย่างมีความสุขขึ้นกว่าเดิม
ตัวเธอ ให้มาเจอกันจน
คือจริงๆเรื่องเนี้ยมันพูดถึงตัวละครในวัยทำงานก็คือเป็น แอล จี บี ที คิว ที่เป็นแบบเหมือนอีกเจนหนึ่งเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เจนที่เป็นแบบเด็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยต่อระหว่างแบบโลกเก่ากับโลกใหม่คือผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ในรอยต่อเนี้ย มันจะมีความเจ็บปวดมากพอสมควรในระหว่างที่แบบโลกมันยังไม่ทันเปลี่ยนอะแล้วในขณะเดียวกัน คนที่เป็นรุ่นเก่าก่อนหน้าเขาก็ยังรับไม่ได้
ดีแสนดีไม่เคยมีผู้ใดรักฉันได้เหมือนเธอ
เพราะเขียนเฟอร์นิเจอร์พูดได้มาเยอะหลายตัวมากเราต้องตัดบางตัวทิ้งไปแล้วก็แล้วก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาอะไรแบบนี้เพื่อให้ดูรับกับกับเอฟเฟกต์ที่เราจะทำแล้วก็ขอบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเห็นแต่แน่ใจว่าเห็นแล้วคงจะชอบอ่ะคือมันผ่านการออกแบบหลายครั้งมากทำแล้วทิ้งแล้วก็ทำใหม่แล้วก็ทำแล้วทิ้งแล้วก็ทำใหม่อีกเพราะว่า บางอันเอฟเฟกต์มันจะดูน่ากลัวเกิน เราก็ ตั้งใจว่าจะไม่ให้ทำเป็นเหมือนละครวายโดยทั่วไปเราตั้งใจให้เป็นละครที่ส่งเสริมความเข้าใจกันในครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญคือเยียวยาจิตใจของคนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหน
และไปดูปาฏิหาริย์ของความแตกต่างในคุณหมีปาฏิหาริย์กันนะคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
และข่าวดีแฟนๆ คุณหมีปาฏิหาริย์เตรียมเป็นเจ้าของตุ๊กตาหมีน้องเต้าหู้พวงกุญแจหมีสมุดภาพความทรงจำกันได้ หรือ pre-order ทั้ง สาม ชิ้นในชุด Miracle Bear Set และรับสิทธิ์สุด Exclusive พูดคุยกับทีมนักแสดงนำผ่านซูม มัดรวมโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นไปจุกๆ pre-order ได้เลยวันนี้ถึง ห้า เมษายนที่เว็บไซต์ สาม พลัส ดอท คอม ค่ะ
ถูกใจกันหรือเปล่าครับ บอกเลยว่านี่แค่น้ำจิ้มนะ ของจริงเนี่ยมีความสนุกอีกเพียบเลย
แล้วนอกจากพวกเรานะครับ ยังมีตีเฟิร์สพี่ยูโดพีพีมาเสริมทัพความสนุกอีกด้วย
พอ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 พี่จ๊อบเลิก spoil ได้ละเราให้แฟนๆเนี่ยไปดูเองในละครคุณหมีปาฏิหาริย์ดีกว่าครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ งั้นวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าพวกเราจะมายึดตำแหน่งพิธีกรสีสันบันเทิงอีก
ไว้เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ